แผละแหละแหละเราจับเราจับดูดิเราจใช้ยางยังยางยังยางดูลิ้นหน่อย่ะดูลิ้นหนอยแต่แบบว่าดูลิ้นหน่อยอันนี้แบบซับๆ้อนับซดูนี่แบบซับซ้อนออกเดี๋ยวบินเดี๋ยวบิน เหมือนเจอแบบว่าเหมือนเจอโจทย์เป็นสตูลมันสั่นๆยังไงไม่รู้เนี่ยไม่ตอนนี้กูเริ่มขืาสั่นทังหมดนี่และถ้ามือสิบก็เมียกูไลฟ์อยู่นะเห็นจ้ะเอาไงดีเนี่ยมาถึงขนาดนี้แล้วไงต้องต่อคิวเข้าแล้วล่ะถ้าถ้าชนะเราตังไปแพ้เราโดนซี่อ้ แบบนี้น้องออยก็แพ้สิมาเอาน่าใส่แล้วแต่ถ้าแพ้เราลงซี่นะสองสามคนกี่คนกี่คนห้าคนอันนี้ติเอกติเอกเข้านี้โมโมนี่อย่างนี้มาดูก่อนดีกว่ายโอ้โหพอเปิดจัดเลย

บอกไปว่าไอ้นั่นกับต้นหัใหญ่กว่ากันอันนี้ใหญ่กว่าของเท่าหญ่กว่ากี่เท่าจริงอ่ะของจริของจริงต้ัดเจออันนี้อันนี้อันนี้ของจริงของจริงของพี่ก็เล็กกว่านี้นิดนึงได้ไหมได้ไหมอย่างเงี้ยของพี่เล็กกว่านี้หน่อยเดียวน่ากลัวนะอันนี้ทางการแพทย์เขาเรียกว่าไส้ลมของผมก็ไม่มีอะไรบ้างเนี่ย อยากจะป่าโจอยากจะป่าู่ยี่กี่คนแล้วเนี่ยแสนเจ็ดกว่าแล้วแสนเจ็ดหมื่นกว่าแล้วเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดีเหรอให้น้องเขาเล่นเกมนะเล่นเกมดีกว่าลองเล่นเล่นเกมดีกว่าถ้าชนะน้องเขาเอาเงินไปนะแตะเอกเข้าแอดจีพีดีแล้วโอนตังค์เข้าไปห้าแสนเอาให้น้องเขาเล่นอือให้น้องเขาเล่นถ้าถ้าสับไพ่ได้มาครึ่งนึงสับไพ่ต่อไปเอาไปเลย พี่จะทำอะไรนีวผมเข้ามินเอาจริงๆข้างบนเป็นเขาให้ขุมนายเอาให้คนนี้คำไมกวคนนี้หมาอะไขายขวายขวายขวายบอกว่าขวายโอ้โหจระโอโเล่นเจอแต่เอกเลเอาไปเอกนะไปเอกโชว์ไปดเอาจัไป แต่ไปเข้าเอาเข้าให้เขาเลยเออเอายิงปลายังไงอ่ะยิงปลาน้อยยิงปลาก่อนเอาเฟสแล้วมาคุยแล้วนะที่ผ่านกล้องนะถ้าชนะเอาไปห้าแสนะถ้าแพ้เรียบร้อยห้าคนอ่ะไปอาจารย์กรุงเลิกเข้าด้ไหมมีใครละห้าคนเอาใครบ้างต้นโคกอีกโกบเบียร์เบียร์กรุงคนสุดท้ายเป็นกูแล้วแหละ เสียคนแรกก็ไม่มีใครตามมแหละเป็นลมมันหมดแล้วต้นเยต้นหวท้ายเลย B168 มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววหสนถ้วเล่นได้เาไปเลยถ้าเล่นเสียโดนต่อจบตรงีพีเติเเหัสเวานใจำกัดเวลาแล้วเนี่ยกับเช้าเลยหเมวานเ่อวานวานเวนาน่อ

เอ้ก้ามมนั่งเลยไ้ก้ามไอาองก้ามสีอ่ะสี่ะมันเป็นมันเป็นแค่เดี๋ยวมันน่งนี่ไงเทพไม้เนี่ยไน้ามอะไรก้ามอะไงก้ามอะไรก้ามอะไ้ามอะไรก้าช่วยช่วยพี่โป้เล่งช่วยพล่โป้เล่นหน่อยถอดเสื้อด้วยถอดเสื้อดเส้อโยโย่เล่นอะไรไปดิไปไอซีมดนละมันอดเสื้อด้วยอั้ได้ ไอ้แม่เลยเป็นไยช็อตเลยกล้ากล้าไก่ว่าแม่งมือไว้อ่อนไม่สักเด็มีอะไรต้องตางขาเฮ้ยสอสอคอเฮ้ยนั่งหมักเลยไม่เที่ยใช่ไหมไม่เที่ยวก้าไม่เอาอะไรเทยฮัลโหลเฮ้ยลองรักหัวด้วยอรักัวด้วยเฮ้สอคอขาสอขาพีสอขาพี่ มันงานนะจ้าที่ับอกบอกมันมันมันางานะจ้งานดีอยู่งไอ้ก้าหัวแขงเติมแล้วเติมแล้วนี่นี่มีอยู่ห้าแสนบาทนี่นะเดี๋ยวพี่ให้เลือกให้ให้เราเลือกหเดียว ไปมึงโดนปูสัตว์ไอเทียกล้ามยังมั่าถ่ายให้เห็นหน้าจอ้วยเนีแทห้าแสนเลยนะไปถ่ายห้เลยนหน้าจอเราไปเลย5้าแสนแต่ถ้าผิดก็ปิดไลฟ์สดเลยแล้วก็ใส่กันเลยนะอ่อืมกากเนเล่นแอดมิบีหนึ่งหกแปดนะเอไบอกให้ปรับให้5้าแสนทีมแทงได้ห้าหมเอง บอกให้ตาให้ได้ห้าแสนเอาทำนีบอกให้ใม่ครับไม้ซื้อาไม่เอาเลยนี่สลแล้วกี่คนแล้วหัวต่าปับปักไม้ปักไม้อยู่ด้วยกันหรอปิ5้0 0 0 0หัวก็ยังอยู่ด้วยกันอีกเหรอ ทุกคาสิโนอมาเหมือนกันใช่หัวยังกล้าอยู่ด้วยดิหัวไม่เท่กหัวอยู่านด้วยชอบเหมือนเราพอขลูกนะชอบอะไร่เหมือนเลยชอบชอบคนอื่นไม่ค่ะเขาชอบซ้ออ๋อเขาชอบวขายข้องใจไปข้องแล้แล้ว ชนะเราไปเลยเราเลือกแมงแล้เไื่อมเขาราอูยอมเสียไอ้มายถ่ายแต่นมเว้ยนี่ไม่เชื่อนี่เดี๋ยวซูมดูอะไรนี่ลอยยิ้มไม่ใช่ลอยยิ้มไอ้กล้องอะไรไอ้ยนจูบไอ้กล้องเราอย่าไปซูมดิกล้องเราซูมไม่ได้นะเดี๋ยวไล่นี่นี่นี่กล้องอยู่นู่นอยู่อย่ไหนวะนี่อยู่นี่อ๋อนี่อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวโดนข้อหาอาจารย์ไอ้กล้องซูม เดี๋ยวแม่แค่พูดคุยมันยังอาจารย์อันนี้การแสดงนะบอกก่อนนะการแสดงนะเป็นการแสดงนะครับอย่ามาจูมตรงโดนตรงนี้ดิโอ้โหเดี๋ยวติดคุ้มกันหมดอีกรู้อยู่แม่ตำรวจแม่ยิ่งมั่วมีบ่ออยู่นี่มันไม่อันนี้การแสดงนะครับผมเออไอมันแพงได้ห้าหมื่นเองอ่ะปรับแล้วนี่ยังเลยเนี่ยแต่ห <lonely> ้าหมื่นก็ได้นะห้าหมื่นไม่เอาทีเดียวเลยห้าแสนมาเลยอือ วงาห้าด้น้อนนะว่าห้าสิบบอนนะแม่เด็กแม่แทงไปเลยวห้าสิบบอนะฮะเหรอว่าได้ได้แล้วปรับแล้วเอาสีไ้เงินเราเคยเล่นเงเงินรเ่งนะ เงินห้าแสนนะกาไหนเขาไม่ได้ยินเงินห้าแสนปากเลยะรุมากเลยบอกก่อนถ้าผิดโดนอะไรจะโดนห้าคนเี่กาดมีค่ะกาดการมีอยู่อ่ะได้เงินไปได้เงินไปถ้าเสียซับสภาพออืม เฮ้ยอย่าปิดหน้าไมไม่ไมไปิดตาเดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จักสับปะหลาดเป็นไงดูอี้ก็น่ากนเารูน้ำเงินเจแต้มน้ำเงินเจแต้มแดงสแต้มแดงไม่ได้ตังค์เว้จไปไปจบจบห้าแสนเลยไปนะ แล้วเราเราสรุปซี่ไม่ซี่เนี่ยตอนนี้เลยต้องซีอยู่แล้วต้องเข้ารัดลัดัปิดปิดไลเลยดีกว่าเดี๋ยวปิดไลฟ์เลยเดี๋ยวปิดไล์แล้วซีเลยทีละคนเน่ะลาก่อนนะบอกเขาลาก่อนเดี๋ยวทำธุรกิจก่อนค่ะ๊าอบายค่ะน้องออยร้องให้ฟังหน่อยเออชอ